สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นะครับ วันนี้เรากลับมาทดสอบนะครับ
ครับ
การ์ดจอหลาย ๆ ครั้งที่เราหลงลืมกันไปนะครับ ในมุมที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เรามัวแต่ทดสอบตัวที่มันระดับสูง ๆ
อา
เราอาจจะหลงลืมกันไปในส่วนของการ์ดจอเขาเรียกว่า tier mid range ผมมองว่าในปัจจุบัน 4060 หรือว่า RX 786 นั้น
อืม
ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะครับยิ่งจับคู่กับเป็นบอร์ด AM5 วันนี้บอร์ด B ด้วย CPU 8400F ด้วย
บอตบี ครับ
น่าสนใจนะครับในมุมมองของเกมใหม่ๆ
อืม
CPU ใหม่ๆนะวันนี้ฝั่งแดง เอ้ยฝั่งเขียวครับ RTX 4060 ถามว่าแรงไหมคุณคิวฮะ ถ้า Full HD มันยังคงไหวอยู่
อืม
ต้องชนกับ RX 786 แล้ว
อ๋อ ตัวนี้เลย
แต่ว่า 786 วันนี้จะถูกกว่านะ
ครับผม
PowerColor ตัว Fighter RAM 8 ครับ
ครับผม
ถูกกว่านะครับ
ครับ
Based on วันนี้มันคือ Ryzen 5 8400F MPK
อาคุ้นๆ เออ
มันเป็น MPK
ครับ
ก็คือจะไม่มีกล่องที่เป็นกล่องสวยๆแต่ว่าเคลมได้ปกติ
ของสวย ๆอา ครับ
ถ้าคุณเลือก 8400F บอร์ด B 65สุดที่ไม่ต้องอัปเกรดแล้ว
บอร์ดบี ครับ
การ์ดจอ RX 786 ตัว Fighter แรม 32 DDR5 นะ
อืม อืม ครับผม เหลือ ๆ
24,000
24,000
ถ้าคุณเลือก 4060 25,000 ดังนั้นเนี่ย
โอเค
วันเนี้ยทั้งเครื่องเนี่ยจำไว้เลยครับ AMD ถูกกว่า 1,500 บาท
โอเค การ์ดจอ
ต่อไปเกมแรกเลย Black Myth Wukong เอา Ray very high เลยแล้วกัน
อา ได้
ภาพ cinematic
แล้วก็ของใครของมัน
ของใครของมัน DLSS Balance Frame Gen ของ QFR 3 Balance Frame Gen
อืมๆ
เปิด ray ผมชนะกระจาย เห็นปะ
โอ้โฮ
เปิด ray สู้ไม่ได้
อา
เอาลองดูว่ากันไปนะครับ โอเค
โอ้โฮ
อันนี้กูไม่ต้อง test อะไรไอ้เหี้ยกูแพ้ ต่อไปถ้าเราปิด ray คุณคิว
อา ปิดแล้ว
ปิด ray แล้วของใครของมัน ก็คือปิด
อา
ray ภาพ cinematic นะ ปิด ray ก็โดนอยู่ดี
โดนอยู่ดีครับ แต่ว่าสู้ได้นะ
สู้ได้แต่1,500ไง
อา สู้ได้ อา เอาถูกกว่าด้วยนะครับอืม
อ่ะถูกกว่า1,500 ไงนะครับ
ถูกกว่า
i7 Gen 10 2080 Ti ยังไหว 2K ไม่ไหวครับ
อืมถูกกว่าก็ต้องแพ้หรือเปล่า
นะครับ
แต่ก็ไม่ฉีกนะ ไม่ฉีกเหมือนรอบที่แล้ว
ไม่ฉีกแต่แพ้ครับ
ครับผม
นะครับ 78 เฟรมกับ 72 เฟรม
<chuckles> โอเค อะไรต่อครับ Forza ไหม
Forza Full HD
อา Full HD ครับ
Extreme ดิบก่อนไหมคิว
ที่
อันนี้จะบอกว่า 400 แรงกว่านะ
จะ อันนี้ค่อนข้างเห็นผลใช่
แม้กระทั่งพลังดิบนะ
อันนี้ค่อนข้างเห็นผล
นี่ไม่ต้องเปิด frame gen นะ ชนะแล้วไม่ต้องเปิด frame gen ชนะแล้ว
ชนะแล้วครับ
นี่ไงร้อยโอ้โหชนะขาดไวคิว 105 86 ขาดเยอะ
โอ้ เยอะ เกือบ 20 เฟรมนะครับ
เอาอะไรดีวะ เอา FiveM ก่อนไหม
โอเค ได้
เออ Full HD เนาะ
Full HD อยู่แล้ว
on X2 ป่ะ
On X2 ครับฮะ
โห very high หมดเลยเหรอ
ไม่ได้ High ไม่ได้ High X2 ไม่ได้ High ไม่ได้ High ไม่ได้
โห very high หมดเลยอ่ะ
High โอ้โฮ ก็เป็น 10 เฟรมอยู่นะ แต่ก็ไม่ฉีกหรือเปล่า มองไม่ออกนะครับ
เออแรงกว่าไหมผมให้เขียวแรงกว่า แต่ถือว่า CPU 8400F แรงอยู่นะคุณคิวที่เล่น Full HD เป็น100เฟรมเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเขียวแรงกว่า
ครับผม
เขียวแรงกว่าแต่ไม่ฉีกแต่ก็เผลอๆเท่าๆกันอ่ะอุ้ยเขียดหลบสิอันนี้เพิ่ม test เยอะนะคุณคิวนะเขียวชนะนะ5เฟรมต่อไปอะไรวะ
Red Dead ก็ได้ครับ
Red Dead ก็ได้เนาะ Full HD
Full HD ฮะ
On off off Ultra RX 8แป๊บนึงนะอ๋อ Texture Ultra จะเป็น High
ใช่
เฮ้ย ไม่ของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอคิวของมึงเป็นไรอ่ะ
อ๋อยังไม่เข้าที่เข้าทาง
อ๋อยังไม่เข้าที่เข้าทาง
โอเค
นะครับ อุ้ยไอคิว
87ฮะ
เท่ากันนะแต่ว่าก็เขียวดีกว่านะ
ใช่
88กับ87นะครับ
ผม
โอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวแล้ว part two ครับคุณดู
ผม
เอา Full HD เอาดิบชนดิบเลยไหม
อ๋อได้ครับ off
อันนี้คืออะไรเอา very high เหรอ very high ดิบนะ
ไหวไม่รู้โอเค
ไม่รู้ very high ดิบนะ
ครับ
โอ้ยผมมีกระชากว่ะคิวแต่ว่า frame rate เนี่ยเอาแบบไม่ต้องเปิด upscaler นะ
ครับ
ผมมองว่า Full HD very high อ่ะเดี๋ยวแล้ว part two อ่ะเล่นได้ครับ
เล่นได้ทั้งคู่เลย
เล่นทั้งคู่แต่เขียวแรงกว่าเหมือนเดิม
ใช่
เขียวยังแรงกว่าเหมือนเดิม
20,000กลาง
ไม่น่าเชื่อเขาว่าอันนี้ถือว่าผมให้เขียวชนะแบบชนะเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี้พลังดิบนะ
1,500นะ 1,500ก็เลือกเอาแล้วกันครับ
จะเอาไปทำอะไรไหม
ถ้าเป็นกูอาจจะเลือกแดง
แล้ว
เอา 1,500ซื้อข้าวกิน MK
อ๋อยังเหลือ
ก็ลองเลือกดู
เหลือทำอย่างอื่นครับผม
มอนฮันวายฮะ
Full HD ครับ
Full HD
ใช่แล้ว
Ultra นะ
ครับ
ทุกคนต่างเปิดผมเปิด DI Frame Gen นะ
ผม SR ครับ
แบบ high นะ เฮ้ยคิว
เอ้ย
อันนี้แดงแรงกว่าว่ะ
เอาแต่คนละ upscale ไง
คนละสเกลแต่ก็แดงแรงกว่าไง
ใช่ครับเพิ่งเกมแรกเลยนี่
เกมแรกมันแดงแรงกว่า อันนี้แต่ว่าคนละ upscaler นะคุณคิว
ใช่ก็วัดกัน อาจจะไม่ได้ 100% นะครับ
แดงแรงกว่านะครับแม่คุณคิวก็โหแรงกว่าเยอะด้วย
โอ้ย
inZOI ไหม inZOI Full HD ครับ
ผมใช่
ของพี่เปิดเดียวเวลา frame gen
ของผม FSR Balance frame gen
Ultra อ๋อมันคนละนี่เปล่า
ผม FSR แล้วนี่
เรามันทำหน้าที่ของมันคนดี500กับ200เทียบ frame rate 500ดีกว่าได้ Valorant นะ
เกมนี้มันค่ายเขียวอยู่แล้วอะ
เออว่ะ
นะครับ
1,500กว่าบวกครับคุณคิวครับโอ้โห 67% 40
แยกล่างได้
อันนี้เป็น bug เป็น bug จำได้เป็น bug เฮ้ยแต่ว่าชัดเจนนะคิว10 เฟรมมีให้เห็นนะ
จริง
Cyberpunk
ครับ
Cyberpunk มึงโดนกูอยู่ดีอะ Full HD
Full HD ครับ
DLSS Balance Frame Gen ปรับ High Ray เปิด path ปรับสุดแล้วกันนะ
ครับก็ Ray Tracing แหละนะครับที่สู้ไม่ได้เลย
อันนี้ Ray Tracing โดนเต็มๆนะเห็นป่ะคือ NVIDIA มันชนะอยู่แล้วเรื่องของการเปิด path tracing อะ
ใช่ครับ
เนาะอันนี้คือไม่ต้อง test ใจเยอะนะ
จริง upscale ก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น
นะครับแพ้ครับถ้าเปิด path ถ้าเราปิด path ล่ะคิว
ปิด ray ไปเลย
ปิด ray ไปเลย
โอ้
ปิด ray เนี่ย
ครับ
แดงอ่ะสูงกว่าแต
สูงกว่า
่
คนละ upscale อีก
คนละสเกล
ของผม FSR ไง
ใช่แต่ให้แดงแรงกว่าแล้วกัน
มันเลยสูง ใช่ครับ
ดิบปิดผาดดิบปิด ray นะ
ครับ
เฮ้ยเวอร์ แดงชนะ
พูดไปเล่นไป เอ้ย เกมนี้ <laughs> พลังดิบแดงชนะนะ ปิดเลนะ
อุ้ยแดงชนะครับคุณคิวเวอร์จัด
ชนะเยอะซะด้วยสิ
อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะแต่ถ้าสมมติว่าเปิด ray หรือว่าเปิด frame gen อะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่นะ
ใช่ใช่ใช่นะครับ
แต่อันนี้
อันนี้คือพลังดิบปิดเรนะครับ
แดงชนะนะครับ
ปิดเร Assassin ไหมฮะ เกมใหม่
High FSR Balance นะ frame gen ป่ะ
ใน display ครับผม
ก็พี่ DLSS Balance frame gen
ผม FSR Balance Frame Gen ต่างกัน upscale อีกแล้ว
Upscale ผมมองว่าแดงแรงกว่า
โอ้ ครับผม
แต่ว่าคนละ upscale
ใช่
เห็นป่ะ
แรงกว่าที่ใน FSR กับ DL นะครับ นะครับ Spider-Man ครับ
เราไปอะไร Full HD ครับ DL Balance Frame Gen
ผม FSR Balance Frame Gen มา
ปรับ Ray Very High ปรับสุดโอ้โหอัน Ray Ultimate
นี่ไม่ได้
อันนี้ตุยเลยถ้าเปิด
แดง
Ray ขึ้นมานะครับ
เรนิเมตเนี่ย โอ้โห
สุดยอดเลยอันนี้คือถ้าเปิด Ray เนี่ย
ครับ
ยังไง
เขียวก็เล่นได้ใช่
เขียวแรงกว่าเยอะนะครับ
อันนี้เขาคันเล่นไม่ได้เลยแหละนะครับ
เล่นไม่ได้นะครับ
โอ้โห 50 40 เงี้ย เล่นไม่ได้หรอกครับ เนี่ย 30
อันนี้ชัดเจนนะผมว่าแดงเนี่ยสู้แต่ว่าถ้าเราลองปิด ray ดูไหมคิว
ได้ครับ
ปิด ray เหรอ
ปิดเร
โอ้ยคิวไอคิวเดี๋ยว
67% อะไรนี่ ดูสิ ผมปรับถูกแล้วนะ
คนละ scaler หรือเปล่า
แต่จริงๆ FSR ต้องเยอะกว่าหรือเปล่า <laughs> อ้าว
เอ้ยแต่ว่าก็บางจังหวะหรือเปล่าเอ้ยไม่แน่เริ่มชิดละแต่ว่าก็ดูเฉลี่ยแล้วกันนะ
อันนี้ไม่รู้ ครับผม
แต่ผมว่าไงเขียวได้เปรียบเยอะ นะครับแต่ก็
โอ้โห
เอ้ยมาแล้วอีกเหี้ยแดงมาแล้ว
มาแล้วครับ
เฮ้ยแต่เฟรยังไงผมว่า
มาไปไป
ใต้ต่อไปเอ้ยมันมาไปไปว่ะเฮ้ย
มาไปไปไม่รู้ว่ายังไงกันแน่
ไอ้เหี้ยเหมือนคนคุยเลยสัตว์
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย
เออ ครับผม
ก็ลองดูแล้วกันนะ ให้เขียวดูทรงดีกว่า
ครับ อ่ะ Marvel Rivals นี่ครับ
Full HD DL Balance Frame Gen นะปรับอะไร
Ultra ครับ
Ultra โอเค
ของผมก็ FSR Balance Frame Gen เหมือนกัน
มาเลย
มีจังหวะใกล้ๆกันนะ
ผมว่า มันไม่นิ่งอ่ะ เนี่ยคราวนี้เห็นไหมดูดิ มันแทบจะสูสีอันนี้เขียวแรงกว่านะเฮ้ยคิวไม่แน่แล้วเว้ยเฮ้ยเฟรมมึง drop เว้ยเฮ้ยไม่แน่ครับไม่แน่เล่นจริงๆมี
ไม่ แน่ครับ ตอนเล่นจริงๆมัน drop
drop นะ เฮ้ยอย่าตัดสินนะตัดสินไม่ได้นะเนี่ยอันนี้เขียวแรงกว่านะต่อไปอะไรหมดยัง
Helldivers สุดท้ายครับ
วัดคมไหม Full HD Native ไหม
อ๋อ native เลยได้ครับ
ใช่ครับกราฟิกอะไร Ultra โอ้ย frame rate พอๆกันนะ
อุ้ยเฟรมพอๆกันเลยครับ เราขึ้นกระบะไหม ขึ้นได้ไหม
ชิบหายได้คิวมึงกับกูตัวถ่วงละ
<laughs> อุ้ยผมมีปืน อุ้ย
เฮ้ย65 เฟรม
ครับโอ้ยเฟรมเขียวชนะนะ
ใช่
นี่ครับเขียวชนะ
บางทีถ้ามันเอาเขียวชนะครับจบเลยนะวันนี้ฝั่งแดงฝั่งเขียวครับ RTX 4060 ถามว่าแรงไหมคุณคิวฮะถ้า Full HD มันยังคงไหวอยู่
อืม
ต้องชนกับ i 7,600 แล้ว
ก็ตัวนี้เลย
แต่ว่า 7,600 วันนี้จะถูกกว่านะ
ครับผม
PowerColor ตัว Fighter RAM 8 ครับ
ครับผม
ถูกกว่านะครับ
ครับ
Based on วันนี้มันคือ Ryzen 5 8400F MPK
อาคุ้นๆเออ
มันเป็น MPK
ครับ
ก็คือจะไม่มีกล่องที่เป็นกล่องสวยๆแต่ว่าเคลมได้ปกติ
ของสวยๆอา ครับ
8 core 16 thread Turbo 4.7 แล้วบอร์ด B เนี่ยคุณคิว
ครับ
บอร์ด B นี่ไม่ได้แย่เลยนะ ASRock B 650 M PG Lightning ตัวเนี้ย
ครับ
แล้วดูแรมดิ
อืม
แรม 32 นะ
ครับ
32 DDR5 นะ
อืมมา5,600
bus 5,600 นะ Power Supply 600 วัตต์ใช่ไหม600 วัตต์ก็เพียงพออยู่แล้ว 80 plus ไว้
ครับ
ตัว Storage เนี่ยจะเป็น Kingston NV3 500 gig read
ครับ
5,000 นะครับ
อัปได้
วันนี้แต่อัพได้แต่อันนี้ก็พอเล่นละก็โอเค
อืม อัปได้
คือด้วยความที่วันนี้แดงมันถูกกว่า
ครับ
1,500 ไง
อืม
ก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าจะไปค่ายไหนนั่นเองนะครับ
ครับ
มีอะไรก็สอบถามแล้วกันเนาะนะครับ ไว้เจอกันตอนเล่นเกมครับ เดี๋ยวเจอกันใน stream วันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ